ก่อนอื่นนะครับใครที่ยังไม่ได้ดูซีรีส์ Hawkeye ตอนจบนี้นะครับกรุณาปิดคลิปนี้ไปได้เลยนะครับเพราะว่าจะมีการพูดถึงเนื้อหาบางส่วนของซีรีส์เรื่องนี้ครับ ยังไงแล้วก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้อัคระในการที่จะทำคลิปต่อไปครับ สวัสดีชาว Akara Channel นะครับคุยกันหลังดูซีรีส์ Hawkeye ตอนจบครับต้องบอกได้เลยนะครับว่าสนุกมากเลยทีเดียวครับถึงแม้ว่าเรื่องราวจะดูไม่หวือหวามากนะครับแต่เราก็เต็มอิ่มไปกับอารมณ์ของตัวละครที่เกิดขึ้นในตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นเยเลนาโบโลวา Clint Barton Kate Bishop นะฮะ Maya Lopez คาซี่แล้วก็ Kingpin ครับ เปิดเรื่องมานะฮะเราเห็น Kingpin กับแม่ของ Kate Bishop เนี่ยมาพูดคุยกันครับซึ่งเราก็ได้ทราบสาเหตุว่าทำไมแม่ของเคทกับ Kingpin นั้นทำธุรกิจร่วมกันนะครับเนื่องจากครอบครัวของ Kate Bishop ติดหนี้จาก Kingpin นั่นเองในสมัยที่พ่อของเคทยังมีชีวิตอยู่นั่นเองนะครับซึ่งก็ทำให้เราได้รู้ว่าแม่ของเคทเนี่ยเป็นคนที่ฆ่าอามานที่สามแล้วก็ทำให้แจ็คนั้นเป็นแพะรับบาปในเหตุการณ์นี้ครับซึ่งในฉากนี้เนี่ยเป็นฉากที่แม่ของเคทมาขอยกเลิกการทำธุรกิจร่วมกับ Kingpin ครับแน่นอนนะฮะเคทรู้ความจริงนี้จากเยเลนาโบโลวาที่เธอนั้นได้ส่งคลิปการพูดคุยกันระหว่าง Kingpin กับอีลีนอร์ให้กับ Kate Bishop นะครับซึ่งก็ทำให้เคทนั้นดูกระวนกระวายดูตระหนกแล้วก็ดูเหมือนจะยังรับไม่ได้ที่แม่ของเธอนั้นทำงานร่วมกับอาชญากรนั่นเองครับแน่นอนนะฮะ Clint Barton รู้อยู่แล้วว่าอีลีนอร์แม่ของเคทเนี่ยจะต้องตกที่นั่งลำบากและ Kingpin จะไม่ยอมปล่อยให้อีลีนอร์รอดพ้นไปจากการขอยกเลิกการทำธุรกิจอย่างแน่นอนครับซึ่งหลังจากนั้นนะฮะ Maya Lopez หรือ Echo เนี่ยก็ได้มาหา Kingpin ครับโดยมายาก็ได้เอาคำที่ Ronin หรือ Clint Barton เนี่ยได้พูดเอาไว้กับเธอนะฮะในตอน อี พี ที่แล้วมาคิดครับทำให้เธอนั้นเลิกติดตาม Ronin แล้วก็ขอไปพักร้อนสักสองวันนะฮะซึ่งเหตุการณ์นี้ทำให้ Kingpin รู้อยู่แล้วว่ามายารู้ความจริงว่าใครคือคนสั่งให้ฆ่าพ่อของเธอครับซึ่ง Kingpin กับคาซี่เนี่ยก็ได้บอกว่าเขาจะไปจัดการทั้งมายาแล้วก็อีลีนอร์หลังจากนั้นครับสิ่งที่น่าประทับใจหรือสิ่งที่น่าตื่นเต้นในฉากในตอนนี้ก็คือการที่เราได้เห็น Clint Barton กับ Kate Bishop นั้นได้ร่วมกันประดิษฐ์ลูกศรเวอร์ชั่นต่างๆมากมายนะฮะซึ่งเราก็ได้เห็นการใช้ลูกศรธนูหลายแบบมากๆดูน่าตื่นเต้นและก็ดูเป็นสิ่งที่ทำให้ดูตื่นตาตื่นใจสำหรับ อี พี นี้มากๆเลยทีเดียวครับซึ่งแน่นอนนะฮะระหว่างที่เขาทั้งคู่ได้ทำงานร่วมกันเนี่ยก็ได้มีการพูดถึงตอนที่เคทเป็นเด็กเมื่อปี สองพันสิบสอง ครับเมื่อเคทเนี่ยได้บอกความในใจถึงแรงบันดาลใจที่เธอนั้นชอบยิงธนูและต้องการที่จะเป็นเหมือน Hawkeye เพราะว่าเธอนั้นรู้สึกประทับใจในตัว Clint Barton ในเหตุการณ์ The Avengers มากๆเลยทีเดียวครับหลังจากนั้นนะฮะทั้งคู่ก็เริ่มปฏิบัติการภารกิจสุดท้ายก่อนที่จะถึงวันคริสต์มาสครับโดยได้พวก The Rapper เนี่ยมาช่วยสอดแนมในปฏิบัติการครั้งนี้นะฮะซึ่งเยเลน่าเนี่ยก็ได้มาทำงานตามคำสั่งที่จะมาจัดการ Clint Barton ซึ่งเธอมาในเหตุผลสองประการด้วยกันคือหนึ่งมาด้วยการว่าจ้างและสองก็คือมาด้วยจิตใจที่เคียดแค้นที่คิดว่า Clint Barton นั้นฆ่านาตาชาโรมานอฟที่ดาวเวอร์เมียนั่นเองครับหลังจากนั้นนะฮะเคทก็ได้เจอกับแม่ของเธอครับและก็ได้บอกความจริงว่าเธอรู้เรื่องราวทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับแม่ของเธอหมดแล้วนะฮะว่าเธอนั้นทำงานร่วมกับ Kingpin แล้วก็สั่งให้แม่ของเธอนั้นหลบหนีไปนะครับเพราะว่า Kingpin จะมาจัดการอีลีนอร์หลังจากนี้ครับซึ่งในฉากนี้เนี่ยเราได้เห็นแจ็คออกมาจากคุกแล้วนะครับเรียกได้ว่าเขาเนี่ยพยายามจะเปิดตัวว่าเขาเนี่ยสามารถมีทักษะการต่อสู้ด้วยดาบเนี่ยได้เป็นอย่างดีครับซึ่งเราก็ได้เห็นฉากที่แจ็คนั้นเนี่ยโชว์ฝีมือดาบกับการต่อสู้ในการที่จะช่วยเหลือ Kate Bishop ด้วยนั่นเองนะครับซึ่งในระหว่างนั้นนะฮะเคทก็ได้เห็นเยเลน่ามาที่งานครับเพื่อที่จะมาฆ่า Clint Barton ซึ่งทั้งคู่เนี่ยก็เจอกันที่หน้าลิฟต์มีการปะทะกันบ้างเล็กน้อยนะฮะพอออกมาจากลิฟต์เนี่ยก็ต่อสู้กันอย่างเมามันครับฉากนี้เนี่ยทำให้ผมรู้สึกประทับใจในสองตัวละครนี้มากนะฮะเล่นได้ดีมากครับมันเข้ากันนะฮะมันอาจจะดูไม่หวือหวาแต่มันเข้ากันจริงๆนะครับซึ่งทั้งคู่ก็ชวนกันดื่มครับแต่เยเลน่าบอกว่าจะดื่มได้ก็ต่อเมื่อ Clint Barton ได้ตายแล้วนะฮะแน่นอนนะครับ Clint Barton รู้อยู่แล้วว่าคาซี่เนี่ยจะวางแผนลอบทำร้ายเขานะครับทำให้ Clint Barton ใช้ธนูยิงเข้าไปในอาคารที่คาซี่อยู่นะฮะซึ่งในระหว่างนั้นเนี่ยเยเลน่าก็เจอคลินต์แล้วก็ทำร้ายคลินต์ครับเหตุการณ์พลิกผันนะฮะทำให้ Clint Barton ตกออกจากตึกนะครับตกลงไปที่ต้นคริสต์มาสไปเจอกับนกฮูกครับหลังจากนั้น Kate Bishop ก็มาเจอพวก Tracksuit มาเฟียครับก็มีการปะทะกันและก็มีการต่อสู้กันนะฮะโดยมีแจ็คได้เข้ามาช่วยเธออย่างเท่เลยทีเดียวครับหลังจากที่มีการสู้กันอยู่พักหนึ่งนะฮะ Kate Bishop ก็มีความคิดที่จะช่วยบาร์ตันให้ตกลงมาจากต้นคริสต์มาสให้ได้นะฮะโดยเธอเนี่ยก็ได้ยิงลวดสลิงที่ขึงต้นคริสต์มาสไว้นะฮะเมื่อลวดสลิงขาดเนี่ยต้นคริสต์มาสก็ล้มลงครับตัดภาพไปที่มายานะครับเธอกำลังเก็บของพร้อมกับไปมองดูรูปพ่อและก็รูปถ่ายร่วมกันระหว่างคาซี่มายาและก็พ่อของเธอนะครับในระหว่างนั้นเนี่ย Tracksuit มาเฟียก็มาเสริมทัพในการที่จะมาต่อสู้กับ Kate Bishop ครับพวกเดอะลาเปอร์ก็มาเสริมทัพด้วยนะฮะแต่งชุดเต็มยศออกมาแบบสุดเท่เลยทีเดียวครับเรียกได้ว่าในช่วงนี้เนี่ยเคทโชว์ฝีมือในการต่อสู้ในการใช้ธนูอย่างเท่มากๆนะฮะถือว่าเป็นตัวตายตัวแทนของ Hawkeye ได้เป็นอย่างดีครับเมื่อ Clint Barton ตกลงมาที่ลานสเก็ตแล้วนะฮะ Clint Barton ก็ได้ใช้ศรแม่เหล็กฮะพร้อมทั้งถอดชุดของเขาเป็นชุดสูทใหม่อย่างเท่เหมือนใน comic มากๆเลยครับสิ่งที่น่าตื่นเต้นอย่างที่ผมบอกครับการใช้ธนูการได้เห็นลูกศรของธนูในหลายๆเวอร์ชั่นหลายๆแบบเนี่ยแล้วก็มีฟังก์ชันต่างๆน่าสนใจมากเนี่ยคือจุดเด่นของ อี พี นี้เรียกได้ว่าเต็มอิ่มกับการใช้ธนูของ Hawkeye แล้วก็ Kate Bishop อย่างมากนะครับต่อมาก็เป็นฉากซีนอารมณ์อีกซีนหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าดูแล้วน้ำตาไหลฮะก็คือฉากที่เยเลน่ากับ Clint Barton มีการปะทะกันอย่างจริงๆจังๆนะฮะเยเลน่าเนี่ยต้องการอยากจะรู้ว่า ทำไมพี่ของเธอนั้นเสียชีวิตในเหตุการณ์ที่ดาวเวอร์เมีย ซึ่งคลินก็บอกเองนะครับว่าถ้าเขาพูดไปเนี่ยยังไงเยเลน่าก็ไม่เชื่อครับ ถึงแม้ว่าแนทเองเนี่ยจะเป็นคนพลีชีพในเหตุการณ์ครั้งนี้เองก็ตามนะครับ ในระหว่างนั้นเนี่ยคาซี่กับมายาก็มีการปะทะกันครับ และสุดท้ายมายาก็ได้ฆ่าคาซี่แบบไม่เต็มใจฆ่าเลยนะฮะ เหตุการณ์มันพาไปจริงๆครับ ตัดมาที่อีลีนอร์ครับกำลังขึ้นรถเพื่อที่จะไปตามหา Kate Bishop นะฮะ แต่ทันใดนั้นเนี่ย Kingpin ก็ปรากฏตัวมาเจอแม่ของเธอครับ ในฉากนี้นะฮะเราจะเห็นความเก่งกาจของ Kingpin ซึ่ง Kingpin กับ Kate Bishop ก็ได้มีการปะทะกันในฉากนี้นะครับ เราจะได้เห็นความเก่งกาจของ Kingpin เลยฮะ แต่ผมรู้สึกว่ายังไม่เทพเท่ากับ Kingpin ใน Netflix เท่าไหร่นะฮะ แต่ผมต้องบอกว่าเคทเนี่ยเล่นดีในฉากนี้มากๆครับ ซึ่งเคทกับ Kingpin ก็ต่อสู้กันไปต่อสู้กันมานะครับ มาที่เยเลน่ากับ Clint Barton กันบ้างครับ ซึ่ง Clint Barton เนี่ยบอกแล้วบอกอีกครับว่าไม่มีใครฆ่านาตาชาครับ เยเลน่าก็ยังไม่เชื่อครับ สุดท้ายมาสะอึกตอนที่ Clint Barton ผิวปากเหมือนนาตาชา ฉากนี้นะฮะทำให้เยเลน่าอึ้งไปเลยฮะ และก็ได้เล่าเรื่องที่แนทเนี่ยพูดถึงเยเลน่าเสมอๆให้กับคลินต์ฟังนะฮะ ซึ่งก็ทำให้เยเลน่านั้นเนี่ยฉุดคิดขึ้นมาครับ แล้วก็เข้าใจถึงตัวตนของแนทนะฮะว่าเมื่อเธอทำอะไรแล้วเนี่ยก็ไม่มีใครหยุดเธอได้ครับ นั่นก็ทำให้เยเลน่านั้นยุติการต่อสู้ระหว่าง Clint Barton กับเธอ ถือว่าฉากนี้เนี่ยเป็นซีนอารมณ์ที่ดีที่สุดในซีซั่นนี้เลยก็ว่าได้นะครับ ตัดไปที่ Kingpin ฮะ หลังจากที่ดูเหมือนว่า Kate Bishop จะชนะ Kingpin มาแล้วนะฮะ และผมก็นึกว่า Kingpin ตายไปแล้วซะอีกครับ แต่ปรากฏว่าเขาปรากฏอยู่ต่อหน้ามายาฮะ พร้อมทั้งมายาเนี่ยก็ได้ใช้ปืนจ่อไปที่ตัวเขานะครับ ซึ่งมันก็แอบเหมือนกับภาพใน comic ฮะ ที่มายากำลังจะสังหาร Kingpin อยู่ในฉากนั้นเลยนะครับ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าหลังจากนี้ Kingpin จะตายหรือไม่นะครับ แต่เสียงปืนมันก็ดังขึ้นครับ ราวกับว่ามายานั้นได้ยิง Kingpin ให้ตายลงหลังจากที่เขานั้นได้สั่งให้ Ronin ฆ่าพ่อของเธอนะฮะ ซึ่งเราต้องมาเดากันต่อไปว่าบทบาทของ Kingpin ใน MCU จะจบลงตรงนี้หรือไม่ หรืออาจจะมีอะไรพลิกผันในอนาคต ซึ่งเราต้องมาดูในซีซั่นต่อไปหรือหนังและซีรีส์เรื่องอื่นๆนะครับว่าจะมีการพูดถึง Kingpin ในลักษณะไหนกันต่อไปนะครับ สุดท้ายฮะ Clint Barton ก็ได้ทำภารกิจเสร็จสมบูรณ์นะฮะ แล้วก็ได้กลับไปพบกับครอบครัวที่บ้านอันอบอุ่น พร้อมกับ Kate Bishop และก็เจ้าลักกี้นั่นเองนะครับ สิ่งหนึ่งที่เราสามารถเดาได้ตั้งแต่แรกๆแล้วนั่นก็คือ Clint Barton นำนาฬิกาเรือนนั้นฮะมาให้กับลอร่าครับ ซึ่งแน่นอนนะฮะนาฬิกาเรือนนั้นเป็นของลอร่าซึ่งด้านหลังนาฬิกานั้นเป็นสัญลักษณ์ของหน่วยชิลครับ ความชัดเจนตรงนี้บอกได้เลยว่าลอร่าบาร์ตันคือสายลับคนหนึ่งที่ทำงานให้กับหน่วยงานชิลนั่นเองนะครับ รวมถึงฉากที่ Clint Barton นั้นได้เผาชุด Ronin พร้อมกับตำนานที่ไม่อยากจำของคลินต์ในคราบของอัศวินที่สังหารคนนั่นเองครับก็เป็นว่าซีรีส์ Hawkeye จบไปแล้วอย่างสมบูรณ์ในซีซั่นนี้นะฮะ ซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยเป็นซีรีส์ที่ไม่หวือหวา แต่ควรดูและก็น่าติดตามครับ ถือว่าเป็นกลยุทธ์อย่างหนึ่งนะฮะที่ซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยดูจบแล้วทำให้ผมอยากกลับไปดูหนังเรื่อง Black Widow อีกครั้งหนึ่งเลยครับ และนี่แหละฮะคือความเป็น MCU ของพวกเราครับ ยังไงแล้วเนี่ยถ้าใครมีประเด็นอะไรที่เกี่ยวข้องกับซีรีส์ Hawkeye episode นี้นะครับ สามารถมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างนี้เลยครับ ถ้าอัคราพูดอะไรผิดไปหรือนำเสนออะไรที่ผิดไปนะครับ ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดการรับชมเรื่องราวดีๆจากช่องของเราครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ